คนละอารมณ์อันนี้มันจะเก๋าๆหน่อยแบบวัยรุ่น
มัน
90 หน่อย
โห หอมควัน สวัสดีครับผม EstMotoThailand ครับ วันนี้ PS อยู่กับเบนซ์ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
เบนซ์บิลลิงซิงไม่ใช่นะ <laughs> จำได้ไหมครับคันนี้กี่แสนวิวแล้วเบนซ์
ผมก็ไม่ได้ติดตาม
เยอะนะ3แล้วไหมช่างบอย300,000อยู่แหละอันนี้จอดแล้วอะทำไมฝุ่นขึ้นแล้วเบนซ์
ไม่ค่อยได้ขับนะครับช่วงนี้
ไม่ทำไมอะ
<laughs> เอาไปจอดไว้บ้านนี้ไม่มีเวลาครับ
เอานี้จอดไว้ลงรถเลยตอนนี้โปรเจกต์กำลังทำอะไรครับตรงนี้เอาแพลนดูได้กล้อง
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวทำร้านมอเตอร์ไซค์เล็กๆครับแต่งซิ่ง
เบนซ์จะทำอะไรครับตัวนี้
custom ทำหมดนะครับ
อารมณ์แบบนี้ก็ทำ
ทำหมดครับ
ซิ่งก็ทำ
ซิ่งก็ทำครับ
โหอยู่ใกล้โรงพักเลยนะ <laughs> 100-200 เมตรเองนะ
ครับ
วันนี้พามาดูรถอะไร
LS ครับ125
ก็ไม่ไหวรถในตำนานอีกแล้ว
ครับ
พี่กับน้องนี่ก็คือสายเลือดอยู่กับตำนานนี้เยอะมากทำไมถึงชอบ
ครับ
LS
ก็ตามพี่ฮะพี่ชอบผมก็ตามเขาไปดูก็เลยชอบตาม
แล้วตามมันต้องมีเหตุผลสิ แรง
มันเท่อะ LS อะใช่ครับ
เท่ ของพี่วิกเตอร์นะ
อันนั้นรุ่นใหญ่ครับ
อ๋อรุ่นใหญ่
อันนี้รุ่นเด็กๆเขาขี่กัน
อ๋อเอาไว้ก่อนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะ
ได้ครับ
โอเคครับไปดูรถกันเลยท่านผู้ชมไปโอ้ทำไมอู่สวยอย่างนี้วะเนี่ยกิจการใหญ่โตนะเราคนนี้
ครับ
นี่ครับรถของน้องเบนซ์ แม่ หมดเยอะไหมเบนซ์คันนี้
ก็แสนกว่าบาทได้ปั้นใหม่ทั้งคันครับ
อุ้ย จากสภาพมายังไงครับคันนี้
ก็ โครงกับเครื่องฮะแค่นั้นเอง ที่เหลือก็เบิกใหม่หมดครับของแท้อะไหล่แท้หมดชุดทรงชุดสี
มือสองตอนนี้ราคาไปไกลไหม LS
หมายถึงว่ารถเดิมๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ราคาก็มีตั้งแต่หมื่นปลายๆครับถึง30,000
อันนี้จบที่ไหน
ซื้อมาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ครับ
อ่ะพาไปดูรถกันหน่อยครับวัยรุ่น 2T เนี่ยถ้าเทียบกันกับคันนี้กับคันนั้นชอบคันไหนมากกว่าเนี่ย
ชอบทั้งคู่ครับ
อ๋อโอเคฮะรักทั้งสองอ่ะเบนซ์พาไปดูรถกันหน่อยทำอะไรไปบ้าง
ครับ ได้ครับ
คันนี้ก็
ก็
น่าจะเก็บใหม่ทั้งคันเลยนะฮะ
เก็บใหม่หมดครับ
โอ้โห เอาชุดสีก่อน
ส่วนใหญ่ ชุดสีก็เบิกของแท้เก่าเก็บครับทำสีแต่ถังน้ำมันอย่างเดียวที่เหลือเป็นของแท้หมด
อ่ะฮะ ครับผม
แท้ใหม่เบิก
ขอบล้อก็เป็นม่วง
ขอบล้อม่วงครับอาก้อน
อาก้อนนะฮะ
ครับ
เอา มาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
ฝั่ง
เบนไป
ปั๊ม
เริ่มเลย
ครับก็ประกับKX ครับ
ครับ
แล้วก็ปั๊มบนก็ฐานดำแท้ครับ
อ่าฮะ
ปั๊มบนฐานดำแบมโบ แล้วก็กระปุกชาฝาแอนไลออน
ครับผมไม่ต้องบอกราคานะเบนเนาะ
ครับ
โอเค อันนี้อะไรโอ้โหแม่งยังใหม่เลยอะ
ก็มา เบิกใหม่ฮะ <laughs> แล้วก็มาที่สายถัก
<laughs> เอา ครับผม
เอิญครับหัว HYB แท้ครับ
เส้นนี้ราคาแพงไหม
ก็ 2,000 ครับประมาณนั้น
ไม่เป็นไรเสียเบนซ์เลยแล้ว มือคลัตช์ครับ
มือคลัตช์ NSR ครับ
NSR
ครับ สายคันเร่งสายคลัตช์ก็ระฆังทอง
ใช้เวลาปั้นนานไหมเบนซ์คันนี้
ก็ประมาณ 4-5 เดือนครับ
ทำเอง
ก็ทำเองด้วยแล้วก็ทำกับพี่ชายด้วยช่างบอย
ไม่ผ่านร้านเลย
ไม่ผ่านครับทำเอง
สงสัยไหมครับพี่ชายคือใคร ช่างบอย 100% วันนี้อาจจะไม่ 100% แล้วเพราะโควิด <laughs> เงียบเป็นป่าช้าเลยสมุยเราแล้วก็มีไล่น็อตนะครับเป็นน็อตเลด
ไล่น็อตรถเลดนักคม
ของนคมไหม โอเค
ครับ
โอเคครับสวยๆอันนี้ใช้ปกติหมด
ก็ ของเดิม บิ้วใหม่หมดครับ
โอเคครับอ่ะดูฝั่งนี้ครับเบนซ์ไปเลยอธิบายเลยครับ
มาที่ ครับ
ชิลไหมเอาทีละโซนดีกว่าชิลชิลชิล
ชิวหน้าก็ของเดิมครับแท้เบิกอันนี้หายากครับราคาสูงแล้วตอนนี้
ครับ
ครับ เบนซ์77ครับ
คือ
กาลาดที่จะเปิดที่นี่ครับ
ชื่อร้าน
ใช่
นี่ลงรถเบนซ์ 777 Limited Edition
ครับ ใช่
ก็ใครมาทำรถที่นี่ก็ได้สติกเกอร์นี้หรอ
ใช่ครับอันนี้โลโก้หนึ่งเลย
ครับผม ที่ยังไม่เปิดเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงโควิดติดโควิดก็ยังเปิดไม่ได้
ใช่ ใช่
ครับผมให้ซาสักนิดก่อนครับอ้าว
ได้
ว่าไปครับ
ก็ มาที่ ช่วงหน้าเลยว่ะ
ครับ
ก็ กระบอกโช้คหน้าเดิมแต่ว่าเอาไปปัดเงาด้านแบบโช้คลีโอ
ครับเบนซ์
ใช่จานหน้าก็ไส้ทองฮะทั่วไปครับ ปั๊มล่างก็ ผีเสื้อโลโก้แดง
ครับ
ปักข้างโลโก้แดงโทษทีครับ
อ่ะ ฮะ
ซีลวดหน้าคมหน้าหลังครับ
โอ้โห ว่าไปเลยว่าไปเลย
ได้หม้อน้ำก็ BRD ครับ
ทำไมยางมันยังเป็นยางใหญ่อยู่เลยเบนซ์
ช่วงนี้ ฮิตอย่างใหญ่แล้ว
สไตล์ยางแล้วคล้ายๆกับทางนู้นเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยแต่ยางหน้าใหญ่นะ
<laughs> ครับ 225ครับได้
โอเคเอาไป
ก็มี มาที่เครื่องยนต์ก็ได้
เอาเครื่องยนต์เลยเหรอ
หรือยังไงดี
รีบไปเปล่า
ได้
<laughs> เดี๋ยวเครื่องยนต์เอาไว้ที่หลัง
ได้
รู้ว่าสุดอยู่แล้วคันนี้
ครับ
เอาใส่ยางก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆเบนซ์
ยางหน้าเป็น IRC 225 ลายตรงครับ
225เลยเหรอ
ครับผม
ครับผมอ่ะตามนั้นดุม
ดุมหน้าเดิมแท้เบิกครับ
ครับ
มีกึง ล้างนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม
โอเคไปเรื่อยๆ
ก็มี เกียร์โยง DKT
ครับ
ครับแล้วก็ มี
ท่อ
ท่อของ DBS ครับใบนี้
จำราคาได้ไหม
ทรงกระดก ประมาณ 9,000 ครับ ปลาย
สมัยนี้ต้องแบบสวยเรียบๆนะเอาจริง
ใช่ครับ
ฉุดฉาดเหมือนไทเทตอนนี้มันเริ่มรู้สึกว่าเกลื่อนหรืออะไรไม่รู้ มันดูแล้วไม่แพงเท่ากับสีนี้ว่าความรู้สึกตอนนี้
ใช่แนวคลีนใช่ครับ
แนวคลีนแนวคลีน
ได้
ไป
ก็มาที่มีโช้คหลังแกสซี่ครับตัวนี้ความสูง240
ครับ
ตัวต่ำก็
อือฮึ
swing arm ก็ทั่วไปครับ swing arm กล่องใหญ่ ใช่ดุมหลังก็ดุมหลังเดิมแท้เบิก
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากก็มือลิงขาตรงซูซูกิ
คือกิ
ซูซูกิฮะ
อ๋อคุณได้ยินคือกิอะไรวะเนี่ย
ขาตรงซูซูกิ
โอเคครับ
ครับล้อหลังก็อาร์กอนเหมือนเดิม
ครับผมแต่ลายไม่เหมือนกันยาง
ไม่มี อ๋อยางหลังก็ IRC Maxing
ครับผม
ครับผม
ก็โอ้โหเนียนแม่ครับดูชุดโครงแบบ เก็บสี
ใช่โครง powder coat
แม่ ทำเอง
powder coat อันนี้ส่งทำมา
แล้วปกติถ้าร้านเราจะเปิดนี่ก็มี ตัวนี้เหมือนกัน
ก็
รับทำหมดเลยนะ
รับทำอะอันนี้ส่งอีกทีหนึ่งแต่รับทำเหมือนกัน
ครับผม
ได้ครับ
แต่เขาแต่งงานแล้วเขาขยับขยายอ่ะใหญ่โตมากฮะดูร้านนะฮะ
ขายไม่ออกเลยแต่งงานเนี่ยโอ้โห
<laughs> เอา <laughs> ยินดีด้วยเอาต่อไป
ครับ
ก็ถ้าสังเกตนะครับท่านผู้ชมก็จะมีไล่น็อตเลดของนคม
ใช่ครับ
เกือบทุกจุดเลยแต่ว่าความที่ว่าน็อตเลดมันสีไม่ฉูดฉาดเหมือนน็อตไทเทเนาะ เนี่ยเราจะเห็นทุกจุดเลยครับถ้าสังเกตดีๆ
ใช่ผมชอบเรียบๆอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ใช่ไป
ครับ
เบาะ
เบาะเดิมปาดครับบายช่างอ้น
อ๋อพี่อ้
ครับ
นไปสนามแล้ว ไม่ไปหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่ามันมีอยู่2กระแสนะ2กระแสที่ไปสนามคือกระแสที่อั้นมากกูอยากไปแล้วอะไรเงี้ยสนามมาพร้อมบินไปแล้วแต่อีก2กระแสคือกระแสหนึ่งก็คือแบบ
ครับ ครับ
<laughs> เอาตังค์ไว้กินดีกว่าช่วงนี้ <laughs> เอาต่อไปครับ
ครับ ใช่
แซบบอไม่รู้
ก็
นี่ก็คือเบิกใหม่หมดเลย
<laughs> เบิกใหม่หมดครับแท้หมด
ครับ เอาต่อไปเลยครับ มีอะไรเบนฝั่งนี้
ก็ไม่มีอะไรนะฮะทั่วไป ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรโซ่ RK สีทอง
ครับ
ครับ แค่นั้นไม่มีอะไร ขาเกียร์ก็ DKT เหมือนกัน
ก็อารมณ์เรียบๆฝั่งนี้
ครับ
แหม LS125 วิ่งกระจาย ช่วงนี้ แรงไหมคันนี้
ก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เลยครับ
ใหม่ๆเลย
ใช่
5 นาทีที่แล้วเนี่ยฮะก่อนถ่ายเบนซ์มาที่เครื่องนั่งเลยครับเชิญเชิญเชิญ
ใช่ ครับก็เครื่องก็อย่างที่บอกเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยลูก59
ครับ
คาบู30ครับ
ครับ
ก็มีชัก 1.2
อย่างเงียบ
<laughs> ก็เครื่องนี้ก็ ผมมั่นใจพี่ผมฮะช่างบอยครับคนเดียวเท่านั้น
ช่องบอย 100%
ครับ
เขายัง 100% อยู่ปะ
เกินร้อย
เกินร้อยยืนยิ้มอยู่ฮะ
ครับ ไม่มีอะไรครับเครื่องเรียบๆดูให้มันดูเดิมที่สุดอะ
ครับ
ครับ
ทดลองวิ่งเมื่อกี้ด้วย
ครับ
เป็นไง
ก็ได้อยู่ฮะได้อยู่
ครับเนี่ยฮะ
ชุดไฟก็ชุดไฟ กล่อง E7 คอย N Pulsar N
ครับผมว่าไปเลย
ครับผม ก็มีเท่านี้ครับเรียบ
จริงๆคิดไว้ต้องวิ่งเท่าไหร่คันนี้
ๆก็ จมครับจมไหม
พี่ถามหน่อย feeling LS 125 คันนี้กับคันนั้นน่ะ
คนละอารมณ์ครับ คนละอารมณ์อันนี้มันจะเก๋าๆหน่อยแบบวัยรุ่น
มัน
90 หน่อย
ครับ
ครับอันนู้นก็จะแนวๆหน่อย
ไอ้โน แนว
แนวๆหน่อยแบบเด็กแนวขับอะ
โอเค อินดี้หน่อย
ครับ
ประมาณนั้น
สองอารมณ์ผม
ก็ตามสไตล์เจ้าของร้านนะครับก็นี่คือร้านเบนซ์
77
777ไม่ใช่เว็บพนันนะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
โอเคประมาณนี้
ครับผม
ฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้
DBS เป็นไงครับ โอ้แต่เสียงโหดมากเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ นี่ก็อาจจะดังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ปิดนะครับท่านผู้ชม อ่ะ โห หอมควัน เป็นบ้าเลย
เพิ่งเสร็จเลย
หอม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  เอาจะฝากเลยไหมอ่ะ
ก็ฝากติดตามเลยฮะถ้าสนใจยังไงก็ลองทัก Facebook มาพูดคุยกันดูครับให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีครับถ้าสนใจยินดีรับทำด้วยครับ
บอกพิกัดได้เลยครับเบอร์โทรพร้อมกับ
ก็
Facebook ครับ
Facebook ผม เบนซ์กาญจนะสมทศครับ
ครับผม
เบอร์โทร 0817793225 ครับ
โอเคขึ้นตรงนี้นะครับถ้าใครอยากทำรถสไตล์รูปแบบ แบบนี้หรือ
แบบนี้
แบบนี้ หรือ จะเป็นวิกเตอร์เถื่อนๆเหมือนพี่ชายเขา ก็มาจบที่ร้านนี้ได้ครับวัยรุ่นทำกินวัยรุ่นสร้างตัวต้องสนับสนุนเบนซ์ขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ EstMotoThailand ครับอยู่กับเบนซ์แล้วก็ LS คันงามคันนี้ครับสวัสดีครับ